ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Sky high.
Dragon and Slayer have appeared.
Sky high.
Double kill.
จะไปไหนงั้นเหรอ
ถอยไป เรื่องกันหน่อย
ทีนี้เพื่อจะมาเก็บผมนะ เดี๋ยวผมสวนกลับนะ เกือบ
จงเป็นของ
ผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน
Double kill.
ช็อตนี้ได้ double kill ไปเลย
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
ก็เลยไม่รอด
Onslaught. Double kill.
ลุมผมนะเนี่ย
Ultimate.
โดนสวนกลับ
Triple kill. Quad kill. Ace.
A red team tower has been destroyed.
ไม่ได้โฟเรนผมเสียดายมาก
A red team tower has been destroyed.
แต่ไม่เป็นไร ได้มาเลนมาแล้วก็
Legendary! Double kill!
เราได้ต้นไม้
เลือดของคุณ
เกือบไม่รอดแต่ก็กลับมาได้
Legendary!
ช็อตนี้
ฝันจบลง อยู่เฉยๆหรือตายไปเลย
Legendary! A red team tower has been destroyed.
ต้นไม้พิษเพื่อจะมาสตันผม
Double kill!
แต่ไม่กล้าตายไปเลย อาชิก้านะ
Triple kill! Onslaught!
พีดีเทียคงจะแค้นผม โอ้ยเกือบไปเอสเลย
Quad kill!
เกือบได้เมกะคิวแต่ป้อมแตกก่อน
A red team tower has been destroyed.
แล้วจะเอาโฟเลนอีก เสียดายมาก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็จบไปอย่างสวยงาม MPP ด้วย
Executed.
ได้ MPP ด้วยนะครับ